เจริญพร การแผ่เมตตาเนี่ย จะมีอานิสงส์ คนเราเนี่ยพอเห็นอานิสงส์ของการทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ก็จะมีกำลังใจในการทำ เช่นบางคนเนี่ยออกไปวิ่งทุกๆวัน ก็เห็นอานิสงส์ว่าถ้าวิ่งเนี่ยร่างกายก็แข็งแรงขึ้นสุขภาพก็ดีขึ้นจึงขยันจะตื่นขยันออกกำลังกาย เช่นเดียวกันพอเราแผ่เมตตาเนี่ย เราก็จะได้ออกกำลังในจิตของเราเองเอ๊ะเราแผ่เมตตาให้คนอื่นเราไม่หมดแรงเหรอ เหมือนออกกำลังนั่นแหละแต่ออกเป็นกำลังจิต พอเราแผ่มากขึ้นมากขึ้นกำลังจิตเราก็จะเข้มแข็งขึ้นเข้มแข็งขึ้น พระพุทธองค์จึงตรัสว่าเมื่อแผ่เมตตาแล้ว ย่อมมีอานิสงส์คือ หลับ ก็จะหลับเป็นสุข ทำไมถึงหลับเป็นสุขเพราะว่าเมื่อจิตเราน้อมไปในเมตตาเนี่ยขอให้เป็นสุขนะขอให้เป็นสุขใจของเราเองเนี่ยไม่มีการผูกเวรกับใครเลย ไม่มีความคิดที่ค้างอยู่เวลาหลับเนี่ยจิตมันก็จะรวมไป นิ่งเข้าไป จึงหลับเป็นสุขเพราะไม่มีความค้างกังวลมีแต่จิตที่มีความสุข ตื่นก็จะตื่นเป็นสุขเพราะอะไร เมื่อจิตเข้าไปด้วยความสงบแล้ว จิตมีกำลัง ทรงฌานอยู่นิ่งอยู่ เวลาตื่นเนี่ยจะตื่นอย่างมีความสุข เพราะจิตมีกำลังไม่ได้อยู่ด้วยความฟุ้งซ่าน ไม่ได้งัวเงียไม่ได้เครียดแค้นไม่อะไรคนที่มีความคิดค้างอยู่เนี่ยตื่นจะเบลอ เขาเรียกว่าหลับไม่สนิท ตื่นแล้วไม่มีความสุขแต่พอแผ่เมตตาแล้วตื่นจะมีความสุข ไม่ฝันร้ายพอเราแผ่เมตตาให้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย แม้ในการที่ฝันเนี่ยข้างในยังไปแผ่เมตตาเลยนึกถึงใครก็ขอให้เป็นสุขนะขอให้เป็นสุข คนที่ฝันร้ายเนี่ยเขาเรียกว่า เก็บความรู้สึกที่ ไม่ดีไว้ เก็บไปอยู่ในฝัน ใช่ไหมเวลาฝันก็ฝันถึงเรื่องราวต่างๆที่ จะเกิดขึ้น หรือ ฝันในเรื่องที่เก็บความรู้สึกต่างๆเนี่ย จากข้างในฝันจึงฝันร้ายบ่อยตื่นมาก็ตกใจ แต่พอเราแผ่เมตตาปุ๊บขอให้เป็นสุขนะขอให้เป็นสุข เวลาฝันจะรู้สึกว่า เจออะไรก็จะเจอแต่ดีๆเพราะอะไร เพราะการแผ่เมตตาเนี่ยเป็นมหากุศล เป็นมหากุศลจิตที่ ทำแล้วเนี่ย จิตนำความผ่องใสให้เกิดกับจิต นอกจากไม่ฝันร้ายแล้ว ย่อมเป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลาย เอ๊ะเป็นที่รักยังไง ที่พระอาจารย์สอนเรื่องจิตเนี่ยพอบอกดูจิตไปนะยกมือขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วค่อยๆขยับมือเข้าออกช้าๆ ให้เรียนรู้จักกระแสว่า กระแสตรงนี้เนี่ยแผ่ถึงกันได้ เมื่อแผ่ถึงกันได้ให้รู้ว่าพอแผ่ถึงกันได้ประสงค์นึกถึงใครก็ขอให้เป็นสุขนะขอให้เป็นสุข ก็แทนที่เราเนี่ยอย่างพ่อแม่เนี่ย นึกถึงลูก แม่ โมโหจริงเลยเกลียดจริงๆเลย เรารักเขา แต่เราไม่ส่งพลังความรักให้เขาเราไปส่งความกังวล ส่งความอึดอัดขัดเคืองให้เขา ดังนั้นจึงคุยกันไม่รู้เรื่องเพราะอะไรเรารักเขาแต่เราไม่ส่งพลังความรัก แต่การที่แผ่เมตตาเนี่ย เป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลายเพราะอะไร เพราะเรารักเขา รักพ่อเราก็ขอให้พ่อมีความสุขรักแม่ก็ขอให้แม่มีความสุขรักลูกขอให้ลูกมีความสุขนะเขาเรียกว่าเรารักแล้วก็ส่งพลังความรักให้นี่แหละเขาเรียกว่าจึงเป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลายและพอเราแผ่ให้เพื่อนๆให้เพื่อนนักเรียนที่ทำงานข้างบ้าน เจอใครเราก็แผ่เมตตา กระแสที่เราพุ่งไปหาเขาเนี่ย จะทำให้กระแสของเขาเนี่ยอ่อนโยนขึ้นรู้สึกสบายเมื่ออยู่ใกล้เราเหมือนเราว่าเอ๊ะทำไมอยู่ใกล้ผู้ใหญ่คนนี้รู้สึกสบายจังเลยนี่แหละ เพราะจิตเขามีเมตตาอยู่ นี่เขาเรียกว่าอานิสงส์แห่งการแผ่เมตตาย่อมเป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลาย เทวดาย่อมคุ้มครองรักษาคุ้มครองรักษายังไง เทวดาทั้งหลายเขาก็อยู่ด้วยด้วยบุญ กระแสแห่งเมตตาเนี่ยมองเห็นไหม มองไม่เห็นแต่พระอาจารย์ที่สอนว่าให้เห็นว่าเอ๊ะกระแสนี้ถึงกันได้นะ พอเราแผ่เมตตาให้เทวดาทั้งหลายเนี่ยพระพุทธองค์ตรัสว่า เมื่อเราสร้างกุศลทั้งหลายเนี่ยแล้วแผ่เมตตาอุทิศให้เทวดาทั้งหลายด้วยเนี่ย เทวดาเมื่อ คนทั้งหลายได้อุทิศบุญกุศลให้แล้วแผ่บุญกุศลให้แล้วเนี่ย อนุโมทนาบุญกุศล ก็ย่อมจะคุ้มครอง ดูแลคนนั้น เหมือนแม่คอยดูแลลูกฉะนั้น เทวดาเมื่อคุ้มครองรักษาแล้วเนี่ยคนคนนั้นก็ย่อมมีความสุขสวัสดี เช่นเดียวกันพอเราได้ฝึกจิต บูชาพระพุทธองค์ด้วยการปฏิบัติและแผ่เมตตาให้เทวดาทั้งหลาย เทวดาทั้งหลายอยู่ได้ด้วยบุญเนี่ยเขาอนุโมทนาเนี่ย เขาเรียกว่าเชื่อมกระแสเชื่อมกระแส เขาก็จะมีความสุขขึ้นมีความสุขขึ้น เพราะเขาอยู่ได้ด้วยบุญบุญเป็นชื่อของความสุข พอเขารู้ว่าเอ้ยคนอื่นก็มีแต่ขอให้เทวดาทั้งหลายช่วยขอให้เทวดาทั้งหลายช่วย แต่เรามีแต่ให้เทวดาทั้งหลายอนุโมทนานะให้มีความสุขนะ เขาก็ยิ่งคุ้มครองรักษาสิเหมือนเราเนี่ย มีคนมาคนนี้ก็ขอขอขอเด็กคนนึงเตรียมของมาให้ต้องการอะไรไหมครับขอให้ท่านมีความสุขนะครับมีแต่พูดดีๆไม่ได้มาขออะไรเลย คิดดูว่าถ้าเราจะช่วยระหว่างคนสองคนเนี่ยเราจะช่วยใคร เราก็ช่วยคนที่เขาพูดดี มีของเตรียมพร้อมรู้จักการให้แล้วก็อยากช่วยเหลือคนคนนี้เช่นเดียวกันเทวดาก็เหมือนกัน พอเราได้แผ่เมตตาให้เรื่อยๆเนี่ยเทวดาก็ย่อมคุ้มครองรักษา บุคคลคนนั้นเช่นเดียวกัน อมนุษย์ไม่ทำร้าย อมนุษย์ก็คืออะไร บางทีที่บอกอุ้ยเรากลัวกลัววิญญาณกลัวนู่นกลัวนี่ที่บอกเรากลัวเนี่ย จะเปรตสัตว์นรกอสุรกายทั้งหมดเนี่ย ก็คือผู้ที่ไม่ใช่มนุษย์นั่นแหละ คราวนี้ คนพวกนี้ก็คือคนที่ลำบากอยู่ คนพวกนี้อาจจะเคยเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้อง แต่ว่า เขาตายไปด้วยจิตที่ไม่ผ่องใส เหมือนคนที่มีบ้านอยู่เนี่ย พอ หมดสัญญาเช่าบ้านแล้ว ไม่ได้เตรียมพร้อมไว้ พอไปย้ายบ้านปุ๊บมีเงินน้อย ก็ได้บ้านไม่ดี เช่นเดียวกันพอเขาจะไปด้วยจิตที่ผ่องใสบุญกุศลเขาไม่มีเนี่ย เขาก็ได้ร่างที่ไม่ดี คือร่างที่ไม่ใช่มนุษย์ ดังนั้น พอจุดนี้แล้วเนี่ย แทนที่เราจะกลัวเขาเนี่ยเราก็ต้องสงสารเขาเราก็ขอให้เป็นสุขนะให้อนุโมทนาบุญที่ได้ปฏิบัตินะ พอเขาได้อนุโมทนาเขาเคยว่าเอ้ย คนที่เคยเป็นญาติกันเหมือนพระเจ้าพิมพิสารเนี่ย ทำบุญกับพระพุทธเจ้าแล้วไม่ได้แผ่กรวดน้ำไปให้เนี่ยเขาบอก เขาก็ต้องร้องเสียงหลงว่า ยังไม่อุทิศให้เขาไม่นึกถึงเขาเลยเขาลำบากอยู่ พอแผ่เมตตาอุทิศให้ น้ำนี้ก็กลายเป็นสระโบกขรณีข้าวก็กลายเป็นอาหารผ้าที่อุทิศให้ก็เป็นผ้าของเขา เขาก็พ้นจากความลำบาก เช่นเดียวกันเนี่ยอมนุษย์นอกจากไม่ทำร้ายเขาแล้วทำร้ายเราแล้วเนี่ยเขาก็จะได้พ้นจากสภาพนั้นเหมือนคนที่บ้านไม่ดีก็ได้บ้านที่ดีขึ้นนั่นแหละเพราะอนุโมทนาบุญกุศลเหมือนกับมีเงินไปเช่าบ้านใหม่นั่นแหละ จิตย่อมตั้งมั่นได้รวดเร็วบางทีเราฟุ้งซ่านอะไรเราก็ขอให้เป็นสุขนะขอให้เป็นสุขขอให้เป็นสุขอโหสิกันนะให้เป็นสุขนะ จิตเราก็จะสงบหมดจากความฟุ้งซ่าน แล้ว สิ่งสำคัญคือ เมื่อละจากโลกนี้ไปถ้าไม่บรรลุมรรคผลมีพรหมโลกเป็นที่ไป พรหมโลกก็คือโลกแห่งพระพรหมนั่นแหละ เห็นไหมว่า ไม่ใช่แค่เทวดานะเป็นพระพรหมเลย ดังนั้นการแผ่เมตตาเนี่ยมีอานิสงส์มาก การที่ได้ดูจิตเพื่อพ้นทุกข์ และได้แผ่เมตตาเนี่ย แผ่รัศมีแห่งความสุขออกไปจะเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุข เพื่อเกื้อกูลแก่คนทั้งหลายแก่คนเป็นอันมาก เจริญพร